ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะกับประตู รีโมทอัตโนมัติฮะรุ่น AC ฮะ รองรับ 1 ตันนะตัวนี้ไม่มีสำรองไฟนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษคือของเรานะจะใช้บอร์ดเป็น slow down นะ คือ ไม่จะชนไม่ล็อกนะไม่ล็อก 100% ครับ เดี๋ยวลองกดปิดดูครับ ถ้าเป็นบอร์ดทั่วไปเนี่ยคือชนปุ๊บประตูจะล็อกตายทันทีฮะต้องเสียเวลามาหน้างาน ตอนนี้นะเราใช้บอร์ดรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือชนแล้วไม่ล็อกนะ ค่อยๆ slow นะเห็นไหม slow ปิดอย่างนุ่มนวลครับ กดเปิดดูครับ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันค่อยๆหยุดนะ มันค่อยๆ slow ครับ แต่เสียงดังนี่คือดังประตูครับอันนี้ช่วยไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับผม